สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพรีวิว Honor Band 6 นะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดตัวที่ประเทศจีนในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ ในราคา 249 หยวนนะครับ หรือเป็นราคาไทยก็คือประมาณ 1,160 บาท ในรุ่นที่ไม่มี NFC นะครับ แต่เอามาขายจริงๆในไทย Lazada หรือ Shopee เนี่ย ก็ในร้านไทยของทาง Lazada เนี่ย ก็อยู่ราคาประมาณ 1,799 บาทนะครับ หรือถ้าเป็นร้านจีนที่ส่งจากจีนเนี่ย ก็จะขาย 1,500 บาทนะครับ ตัว Honor Band 6 นี้นะครับ ก็พัฒนามาจากรุ่น Band 5 นะครับ ให้มีหน้าจอที่กว้างกว่าเดิมนะครับ เป็นหน้าจอ 1.47 นิ้วนะครับ จะมีการกันน้ำอยู่ที่ 5 ATM นะครับ กันน้ำได้สูงสุดถึง 50 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีGPS นะครับ แล้วก็มีรองรับโหมดกีฬา 10 กว่าชนิดเลยนะครับ ก็จะมีพวกวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำอะไรพวกนี้ครับ ที่นาฬิกา smart band ทั่วไปมีนะครับ แล้วก็มีแบตที่อึดสุดๆเลยนะครับ จากทางแบรนด์ที่การันตีอยู่ 100% เนี่ย อยู่ที่ 14 วันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับ ในหลังกล่องก็จะมีบอกหน้าจอกว้าง 1.4 นิ้ว เป็น AMOLED นะครับ เฮ้ย AMOLED นั่นแหละ <laughs> พาม แล้วก็อันนี้คือแบต14 วัน แล้วก็แบตรองรับ fast charge ชาร์จไวนะครับ แล้วก็มีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็มีการวัดการนอนหลับ แล้วก็มีการค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็มีตรวจประจำเดือนของเขาเรียกอะไรวะ ตรวจดูรอบเดือนของผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็รองรับ 10 กว่ากีฬานะครับ แล้วอันนี้ก็กันน้ำ อันนี้ NFC รุ่นนี้น่าจะไม่มีนะ มันจะมี 2 รุ่น ถ้ามี NFC ที่ประเทศจีนนี้จะขายอยู่ประมาณ 1,700 ที่ยังไม่รวมภาษีนะ นำเข้านะฮะ ก็เกริ่นมาเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก็แกะกล่องกันเลย เอ๊ะ แกะไงวะ ก็มาดิครับ แง่กล่องปั๊บเปล่า กล่องยับมาก สั่งมา ก็ เป็น เป็นพลาสติก สายเป็นซิลิโคนนะครับ ดู หรูหราอยู่ เนียนมีความ หยาบไม่หยาบดิอะไรนะ ด้านนิดนึงนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น พลาสติกโพลิเมอร์นะฮะ จากที่ search ดู นี่ก็เป็นตัวนาฬิกานะฮะ เราก็เปิดดู ข้างในก็จะมีแถม ที่ชาร์จ สายชาร์จ ไม่มีหัว แล้วก็คู่มือ แตนโอ้โห เราคงอ่านออกกันแหละ โธ่ ช่างมัน เก็บ หัวนะฮะ หัวชาร์จเขาจะเป็นแบบเป็นแม่เหล็ก ไม่ได้มาเป็นแบบรุ่นเก่าของเขาแล้วที่เป็นเขี้ยวที่ต้องเสียบ นี่เป็นแม่เหล็กก็ชาร์จได้ฝั่งเดียวนะฮะ นี่ ชาร์จได้ฝั่งเดียว ถ้าอย่างนี้ไม่ดูด มันจะดันกันนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะ ก็ หน้าจอ ดูก่อน หน้าจอจะอยู่ที่ 1.47 นิ้วนะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ 194 คูณ 368 นะครับ ครอบด้วยกระจก 2.5D นะฮะ น้ำหนัก 18 กรัมนะครับ บลูทูธจะเป็น 5.0 บลูทูธ 5.0 นะครับ แต่ตัวนี้สามารถควบคุมเพลงได้ ผ่าน เจ้านาฬิกานี่เลยนะฮะ ก็คือ ฟังเพลงอยู่ก็เลื่อนเพลงได้ แต่ จะมีข้อจำกัดอยู่ คือ iOS จะมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยว ลองรีวิวแล้วผมจะมาบอกเล่านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ